สุดเฟี้ยวอ่ะสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ A Suice of Fate ภาค 2 เป็นภาคที่ดีมากอ่ะ ผมจะรับว่าโคตรดีเลยแหละ จะมาเล่น Chapter 1 กันเลย จริงๆแล้วคลิปนี้ผมคิดว่าผมจะทำเป็น Pillar Chase 2 นะครับ แต่ Pillar Chase 2 มันขึ้น 600 ใช่ ขึ้น 600 อัปเดตปุ๊บขึ้น 600 ปั๊บเลย โอ้ย อันนี้ผมเล่นไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้วผมก็ออกมา อันนี้ก็สคิปไปเลยครับ แล้วก็ บรรยายส่วนของภาคที่แล้วนะ ผมเล่น ว่าในเรื่องมันเป็นยังไงมาแล้วครับ
ดูเหมือนไม่ใช่เราคนเดียวที่ต้องการพิซซ่าอันนั้น
เฮ้ย เกมนี้เป็นภาคดีขึ้นนะครับ ก็ เกม Space RPG เลยอะ เดี๋ยวผมจะให้เอฟเฟกต์จัดเต็มให้เลยครับ โกครับ นี่ครับ เอฟเฟกต์จัดเต็มแบบจัดเต็มนะ เอ้ยลดลงมาหน่อยดีกว่า เดี๋ยวมันแหลกเกิน วันนี้ครับ อันนี้แบบเอฟเฟกต์จัดเต็มเลยนะครับ ให้เอฟเฟกต์จัดเต็มเลย ฟึบ ชึบ ผมชอบเอฟเฟกต์เขาอะ ชึบชึบ อุ้ยเช็ด โอ้โห 2 รุม 1 ผมว่า เขาน่าจะเอาไปทำนี่นะ บัตร The of Dummy อ่ะ ไม่รู้อ่านถูกป่ะ Bad Dummy อ่ะ เขาน่าจะเอาไปทำอีก เอาไปใส่ระบบในกับเกมเขานะ ในเกมมันอะ มา ชุบ เดียบ ผมไม่รู้ติดเพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ แต่ ถ้าเกิดเพลงมันติด ถ้าเกิดเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์ผมจะเปิดเอฟเฟกต์ให้ฟังเลย เอฟเฟกต์มันมันมากอะ โอ้โห 2 รุม 1 แล้ว ชึบ เร็วที่สุดแล้วกัน ชึบเลยร้อย headshot ครับ บล็อก ชึบปึ๊บฮึบ ฮึบฮึบ บล็อกสำเร็จ ชึบ ยา ฮึบ เรียบร้อยฮะ ชึบ โอ้ย มาเลย ซึบ ปุ๊บ จ้ะ โดนลุม หนึ่งปะทะฮะ ชึบเรียบร้อยอึ๊บ ปุ๊บจิ้มจิ้ม ภาคที่ผมมาเล่นภาค2เลยเนี่ย เพราะภาคหนึ่งมันไม่ค่อยมันอะนะ นี่จะเรียบร้อยฮะ สมบูรณ์แบบทางไหนวะทางนี้ ทางนี้โอเค ไม่ได้กดวิ่ง ไปไม่ถึงฮึบโอ้ ไปขึ้นทางธรรมดาเถอะ อุ้ยเช็ด มี monster ไหมมีอยู่ข้างบนเลยโอ้โห ชึบทางนี้ว่ะ บอสอะ เตะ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 
คุณอีกครั้ง
แกมาสายจนเกินไปแล้ว การซื้อพิซซ่าเพียงแค่จุดเริ่มต้น ถ้าเกิดฉันให้ทุกอย่างครบ มันจะจบลง
แกกำลังพูดถึงอะไร
แล้วแกจะเห็นเอง
โอ้โห ลาวอากาศเปอร์บอส เพลงแล้วมา ไอ้น้องฟุบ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 ชุบฟุบชุบนี่ครับ easy ครับ มา น้องวิ่งมาแล้ว น้อง บอกครับ ฟันเลยฟันเลยฟันฟันฟันชิบฟุบปุ๊บ อะไรนี่ นี่คือไปโอ้ย ตายแล้ว ว้าเลย ไปครับ Obby is the obby oh god is the obby ฮะ โอ้โห มอนเตอร์มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโดนลุมเลย4 1 4 1นั้น4 1 4 4 2 8ชึบ มา ฟันสกัดเลย ปึ๊บ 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 ย่า
คุณทำมันเอาล่ะ เราจะจบเรื่องนี้กัน
ไอ้น้อง ปุ๊บ ตกปุ๊บ
วุ่นวายพอแล้ว
โอ้ย มันยังจะสูงอีกโอ้โห อีน้อง ใช่ไหมเออมันยังจะอุ้ย เล่นอย่างนี้อ่ะ เล่นอย่างนี้จริงดิ เล่นอย่างนี้จริงดิเล่นอย่างนี้จริงดิ ระบบ lock on ผมอยากให้ระบบ lock on เข้ามา นี่ครับมาแล้วไปครับ นี่ครับ ปาดกระเด็นไป ปาดกระเด็นไปจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไปแล้ว ตกไปแล้ว ปึ๊บบึ้งครับ ไปแล้วก็ฟันฟันมา จึ๊บจึ๊บ ฟันครับฟัน จึ๊บจึ๊บ ไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้นลึบลึบลึบ แอทแทก ตูม ตกน้ำบ๊ายบาย
ในที่สุดมันก็จบสักที
มันจบแล้วแม่
ใครบอกว่ามันจบแล้วล่ะ ชะตากรรมของข้าได้เริ่มขึ้นแล้ว
ว้าโดดดูด บูมหายไปกับพริบตา หายไปในพริบตา หายไปในพริบตา To be continue จบไปแล้ว chapter แรก